ใครที่กำลังสนใจเรียนภาษาเกาหลี เรียนเป็นงานอดิเรก เรียนเพราะชอบดารา เรียนเพราะชอบดูซีรีส์ เรียนเพราะชอบประเทศเกาหลี เรียนเพราะชอบผู้ชายเกาหลี เรียนเพราะชอบนักร้องเคป๊อปเกาหลี ครูจะมาบอก 5 สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนเริ่มเรียนภาษาเกาหลี เรียนแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าสักเรียนเรียนไป แต่คุณต้องรู้ 5 สิ่งนี้ก่อนแล้วจะทำให้การเรียนภาษาเกาหลีของคุณ มันมีแรงบันดาลใจ มันทรงพลัง และมันมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นว่าเรียนไปแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง ในฐานะที่ครูเท่มาอยู่ที่เกาหลีปีครึ่ง ใช้ชีวิตคลุกคลีกับคนเกาหลี คลุกคลีกับสังคมของเกาหลี ตามตรอกตามซอกตามซอยครูทะลุทะลวงมาก ครูคุยภาษาเกาหลีทุกวัน ครูออกไปเจอเพื่อนเกาหลีทุกวัน ครูมี 5 สิ่งเด็ดๆ 5 ความลับที่คุณต้องรู้ก่อนเริ่มเรียนภาษาเกาหลี ครูจะเอามาแชร์ให้กับพวกเรา ก็จะประหยัดเวลาให้กับพวกเรา จะไม่ต้องลองผิดลองถูก จะไม่ต้องแบบมึนงงระหว่างทางในการเรียนภาษาเกาหลี หน้าผากมันอะครูไม่ได้ทาหน้าผากหรอกเมื่อกี้ เติมแป้งนิดนึง ดูนะแป้งเขาดีหรือเปล่า ลองดูนะอ่ะ อันนี้คือหน้าผากมันๆอยู่ใช่ไหม เราก็เลิกมันขึ้นมา เราก็กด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 ลงไปเลย เออ เห็นไหมหายเลย ความมันหายไปเลย แต่ทรงผมพัง คือต้องทรงผมต้องดีก่อนเริ่มสอน โอเค พอได้ละ เออ เลิกจับละ เอาเท่านี้แหละ เอาแบบนี้แหละ ข้อหนึ่งเลยก็คือ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการเรียนภาษาเกาหลีโดยตรง ข้อแรกนะ ไม่เกี่ยวกับการเรียนภาษาเกาหลีโดยตรง แต่ถ้าคุณรู้ข้อแรกอันนี้จะทำให้คุณมองเห็นลู่ทางในชีวิตของคุณมากขึ้น ข้อหนึ่งก็คือ ค่าแรงขั้นต่ำของคนเกาหลี เรียนภาษาเกาหลีอย่าสักแต่เรียนไปเรื่อยๆ คุณมองไปให้ไกลถึงโอกาสของคุณว่า เอ๊ะ ถ้าฉันได้ภาษาเกาหลี และถ้ามีโอกาสไปทำงานที่เกาหลี ค่าแรงขั้นต่ำรายได้ขั้นต่ำของคนเกาหลีเนี่ย มันเท่าไหร่ อยากรู้เปล่า อยากรู้ไหมคนเกาหลี ค่าแรงขั้นต่ำเขาเท่าไหร่ ค่าแรงขั้นต่ำสุดๆเลยอะเท่าไหร่ตามกฎหมายที่ถูกต้อง คุณรู้แล้วคุณจะแบบเฮ้ยน่าสนใจและก็มีแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาเกาหลีมากขึ้นโคตรๆค่าแรงขั้นต่ำของคนเกาหลี คือที่ครูเห็นในชีวิตจริงๆ ขั้นต่ำรายเดือนเลยนะทำงานขั้นต่ำคือ 50,000 บาท 50,000 บาทนี่คือใครคือพนักงานในร้านสะดวกซื้อได้ 50,000 ก็คือเยอะเลยแหละ พนักงานเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เกาหลีอ่ะ 50,000 บาทเป็นขั้นต่ำถ้าคุณเคยมาเที่ยวเกาหลี คุณจะเห็นพนักงานตามร้านสะดวกซื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่นอ้อๆเป็นเด็กนักศึกษาเป็นเด็กนักเรียนมารับจ็อบทำเงินได้เยอะเลยทีเดียว อย่างเพื่อนครูเท่จบมหาลัยมาเพื่อนเกาหลีนะ จบมหาลัยจบป.ตรีทำงานเกี่ยวกับ การขายเป็นฝ่ายขายเป็นฝ่าย marketing อายุเท่ากันเป็นคนเกาหลีเรียนจบป.ตรี จบจากมหาลัย Korea University เป็นมหาลัย top 3 ของประเทศเกาหลี top 3 ของประเทศเกาหลี มหาลัยที่ดีที่สุดในประเทศเกาหลี 3 ที่ก็คือ 1. มหาลัย Seoul National University ครูก็มีเพื่อนที่เรียนอยู่ที่นี่ด้วยเป็นคนเกาหลี ระดับ 2 กับระดับ 3 ก็สลับกันแล้วแต่ปี อันที่ 2 คือมหาลัยยอนเซ University อันที่ 3 ก็คือ Korea University เพื่อนครูหลายคนเรียนที่ Korea University เพื่อนครูอายุเท่ากันเป็นคนเกาหลีเรียนจบจากมหาลัย Korea University ก็เพิ่งเริ่มงานเมื่อปีที่แล้วมั้งเขามีรายได้ต่อเดือน หักภาษีหักอะไรแล้วนะ ประมาณ 7-8 หมื่นบาท คุณเห็นไหม เด็กจบป.ตรี ได้งานในบริษัทดีๆ เงินเดือนสตาร์ทนะ 7-8 หมื่นบาท หักภาษีแล้วนี่คือคนที่จบป.ตรี เนี่ยคือเรื่องรายได้ขั้นต่ำของคนเกาหลี อย่างขั้นต่ำแบบพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคืออย่างขี้ๆอ่ะ อย่างขี้ๆคือ 50,000 ดังนั้นถ้าคุณเรียนภาษาเกาหลี ภาษาคุณดี คุณมีทักษะเจ๋งๆที่ประเทศเกาหลีต้องการ คุณสามารถมีโอกาสมาทำงานที่ประเทศเกาหลีได้ นี่คือค่าแรงขั้นต่ำ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณตั้งใจเรียนภาษาเกาหลี โอเคไหม ประเทศเกาหลีใต้มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกติดอันดับ 10 top 10 ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันมีเงินสะพัดอยู่ในเศรษฐกิจเกาหลีเยอะมาก เขาเรียกว่าอะไร เมื่อมันมีเงินสะพัดอยู่ในเศรษฐกิจเกาหลีเยอะมาก ถ้าคุณได้ภาษาเกาหลี และคุณมีทักษะที่ประเทศเกาหลีต้องการ คุณสามารถขยับขยาย ขยับเขยื้อนชีวิตคุณมาทำงานที่เกาหลีได้ อย่างที่เรารู้กันว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเขามีประชากรสูงอายุเยอะมาก เขาเป็นสังคมของคนสูงอายุ ดังนั้นหมายความว่าอะไร เขาขาดแคลนแรงงาน เขาขาดแคลนคนมาทำงานให้กับเขาในบางอาชีพ บางสาขา รัฐบาลเกาหลีใต้ก็เลยมีนโยบายแบบส่งเสริมและดึงชาวต่างชาติที่มีศักยภาพมาทำงานในประเทศเกาหลีเยอะมาก เขาจะมีวีซ่าประเภททำงานแบ่งไปประเภท 1 2 3 4 มันจะมีเยอะมาก เพราะคนในประเทศเขาไม่พอ เขาต้องการคนมาทำงานเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศของเขา เพราะอย่างที่ครูบอกเป็นข้อ 2 คือประเทศเกาหลีใต้มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลก น่าจะเป็นอันดับที่ 10 ของโลก เงินมันสะพัดเยอะมาก แต่ขาดคนมาทำงาน เขาเลยเปิดรับจ้างคนดึงคนที่มีศักยภาพเก่งๆ เข้ามาทำงานของเขา ดังนั้นถ้าเราเรียนภาษาเกาหลีอย่าสักแต่เรียนไปวันๆ รู้ข้อ 2 นี้ไว้ด้วย เผื่ออนาคตเราจะมีโอกาสได้ อาจจะมาทำงานที่เกาหลีมาเปิดประสบการณ์อาจจะ3ปี5ปีแล้วแต่คุณ ถ้าคุณได้ภาษาคุณทำได้ และ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณมีทักษะที่เขาต้องการ คุณก็มาได้เรื่องข้อ3จะเป็นเรื่องของการเรียนภาษาเกาหลีละ ภาษาเกาหลีมีตัวอักษรเป็นของตัวเอง และตัวอักษรสามารถสะกดคำได้ ฟังอีกครั้ง ข้อ3คือ ภาษาเกาหลีมีตัวอักษรเป็นของตัวเอง และสามารถสะกดคำได้ ซึ่งแตกต่างกันกับภาษาจีน ภาษาจีนมันจะเป็นตัวหนาๆฟึบมาเลย มันจะสะกดไม่ได้ มันจะไม่สามารถแยกออกมาเป็นกอไก่สระอา รอเรืออ่านว่าการอะไรเงี้ย ภาษาจีนจะสะกดแบบนั้นไม่ได้ แต่ภาษาเกาหลีเหมือนภาษาไทยก็คือตัวอักษร สามารถสะกดคำได้ แยกชิ้นส่วนได้ว่าอันนี้พยัญชนะต้น อันนี้สระ อันนี้ตัวสะกดนะแยกได้ ดังนั้นใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลี มันง่ายมากกับการอ่านการสะกด และตัวอักษรเกาหลีมีน้อย ภาษาไทยมี 44 ตัว แต่ของเกาหลีน่าจะมี 20 เท่าไหร่ครูก็จำไม่ได้ คุณไม่ต้องจำหรอกว่ามันมีกี่ตัว แต่คุณอ่านออกเขียนได้นั่นแหละคือบรรลุละ โอเคไหม ตัวนี้คือซอโซ่ ตัวนี้คือสระอา ซออาซา อ่านว่าซา ตัวนี้คือรอเรือ ตัวนี้คือสระอา อันนี้คืององู รออางอลัง ซารัง แปลว่าความรัก อันนี้ฮอนุกฮูก สระแอ อ่านว่าฮอแอแฮ อ่านว่าแฮ อันนี้คือสระโย มันจะมีสระชื่อแปลกๆ มีสระโย สระยู สระยา อะไรอย่างเงี้ย มันมี เราก็ค่อยๆเรียนเพิ่มเติมเอา มันจะมีสระที่ต่างกันจากภาษาไทยเล็กน้อย โอเคไหม คำนี้ เลยอ่านว่าซารังเงโย ซารังเงโย ซารังเงโย ที่แปลว่าฉันรักเธอ ซารังเงโย ที่เราได้ยินกันอะ ซารังเง ซารังเงโย โอเคไหม ดังนั้น สรุปข้อ3คือภาษาเกาหลีมีตัวอักษรเป็นของตัวเอง และสามารถสะกดคำได้เหมือนภาษาไทยเหมือนภาษาอังกฤษ การเขียนภาษาเกาหลี คุณเขียนพยัญชนะต้นเริ่มก่อนเลย แล้วคุณตามด้วยสระ สระมี2แบบ ถ้าสระ เป็นแนวตั้งให้เอาไว้ด้านข้างของพยัญชนะต้น สระแนวตั้งคืออะไร เนี่ยคือสระแนวตั้งมันตั้งขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าสระแนวตั้ง เห็นไหมมันตั้งขึ้นเป็นแนวตั้งฉากแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสระแนวตั้ง ถ้าเป็นสระแนวตั้ง เราเอาไว้ด้านข้างของพยัญชนะต้นเห็นไหมพยัญชนะต้นคือตัวซอโซ่คือ ชีอดตัวนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าตัวชีอด อันนี้คือตัวชีอดเป็นพยัญชนะต้น แล้วถ้าจะตามด้วยสระแนวตั้งให้เอาไว้ด้านข้างเลยซออาซาอ่านว่าซาเนี่ยคือแบบนี้เนี่ยอันนี้อ่านว่าซา โอเคไหมเหมือนกัน คำนี้อ่านว่ารางรอเรือ ตัวรีอือเขาเรียกว่าตัวรีอือแทนก็คือตัวรอเรือกับรอลิงในภาษาไทย ลีอือตามด้วยสระอาสระอาเป็นแนวตั้งนี่เป็นสระแนวตั้งก็เอาไว้ด้านข้างของพยัญชนะต้น แล้วถ้ามันมีตัวสะกดให้เอาไว้ล่างสุด แค่นั้น เก็ตปะ ฟังอีกครั้ง การเขียนการอ่านภาษาเกาหลีคือการผสมคำของภาษาเกาหลีคือเขียนพยัญชนะต้นมาก่อนเลย แล้วตามด้วยสระถ้าเป็นสระแนวตั้งให้เอาไว้ด้านข้าง ถ้าเป็นสระแนวนอนให้เอาไว้ด้านล่าง แนวนอนคือแบบนี้ แนวนอนคือแบบนี้ อ่ะมีอะไรอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าสระแนวนอน ฟังอีกครั้ง การเขียนสะกดคำในภาษาเกาหลีคือ เขียนพยัญชนะต้นมาก่อน และถ้าสระที่ตามมาเป็นแนวตั้งให้เอาไว้ด้านข้างของพยัญชนะต้น และถ้ามีตัวสะกดให้เอาไว้ล่างสุดเหมือนคำนี้ราง ต่อมาคือ เขียนพยัญชนะต้น และถ้าสระเป็นแนวนอนให้เอาไว้ด้านล่างของพยัญชนะต้น และถ้ามีตัวสะกดด้วยให้เอาไว้ล่างสุด เข้าใจป่ะ อ่ะ เขียนให้ดูอีก อ่ะคือแร คือแรแปลว่าหรอจริงหรออะไรเงี้ยคือแรอะไรเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหมโอ้ย โอ้คือแรจริงจ้ะคือแรอะไรเงี้ยแปลว่าจริงหรองั้นหรอ คุณเห็นคำว่าคือไหม ตัวข้างบนเนี่ยคือพยัญชนะต้นคือตัวคียอกคียอกแทนที่ด้วยกอไก่หรือคอควายก็ได้ในภาษาไทย เราเขียนพยัญชนะต้นมาก่อน และถ้าสระเป็นแนวนอนให้เอาไว้ด้านล่าง และถ้ามีตัวสะกดด้วยให้เอาตัวสะกดนั้นไว้ล่างสุด เช่นอะไรดี นีอึนเนี่ย อันนี้อ่านว่านึน ตัวบนสุดคือพยัญชนะต้นคือนอหนู มันคือตัวนีอึน ซึ่งก็คือตัวนอหนูในภาษาไทย และอีแนวนอนนี่คือสระอือสระอึสระอือได้หมดไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาวภาษาเกาหลีมีเสียงเดียว ตัวสระไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาวเหมือนภาษาไทย นออือนือ ถ้ามีตัวสะกดให้เอาตัวสะกดไว้ล่างสุด ดังนั้นอันนี้ก็เลยอ่านว่านึน นออึนอนึน สรุปอีกครั้งคือการเขียน การรวมคำในภาษาเกาหลีคือเขียนพยัญชนะต้นมาก่อน ถ้าสระที่ตามมาเป็นแนวตั้งให้เอาไว้ด้านข้างของพยัญชนะต้น จบ และถ้าในกรณีที่มันมีตัวสะกดให้เอาตัวสะกดไว้ล่างสุดเหมือนกับคำว่าราง อันที่สองคือเขียนพยัญชนะต้นไว้เลย แล้วถ้าตัวสระนั้นเป็นแนวนอนให้เอาไว้ด้านล่าง จบ และถ้ามันมีตัวสะกดด้วย ให้เอาไว้ล่างสุด แค่นี้เลย มันง่ายมาก และภาษาเกาหลีสระไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาว อันนี้คือสระ เอ สระยา สระอา สระอี สระอ อันนี้คือสระอือ บางทีก็อึอ่ะ มันแล้วแต่ ก็คือมันแล้วแต่คำ มันจะเป็นเสียงกลางๆ ไม่แยกสั้นยาว เอาง่ายๆแบบนี้ อันนี้คือสระอุ สระอู อันนี้คือสระยู อันนี้คือสระโอ เห็นปะไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาวเป็นกลางๆ ไม่ใช่แบบโอ หรือแบบโออย่างเงี้ย ไม่แยก เอารวมกันหมด ไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาว ต่อมา ภาษาเกาหลี ไม่มีวรรณยุกต์ วรรณยุกต์คือเอกโทตรีจัตวา ไม่มีเหมือนภาษาไทยกับภาษาจีน ภาษาเกาหลีเหมือนภาษาอังกฤษคือ มีการเน้นเสียงสูงเฉพาะที่ เข้าใจไหม ฟังอีกครั้ง ภาษาเกาหลีไม่มีวรรณยุกต์ ไม่มีเอกโทตรีจัตวาเหมือนภาษาไทยกับภาษาจีน แต่ภาษาเกาหลีคล้ายกับการออกเสียงภาษาอังกฤษคือมีการเน้นเสียงสูงและวางเสียงต่ำในบางคำ โอเคไหม เช่นอะไรดี 보고 싶어 보고 싶어 แปลว่าคิดถึง 보고 싶어 보고 싶어 보고 싶어요 보고 싶어요 คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยครับ คิดถึงจังเลยค่ะ เห็นปะ ไม่มี보고 싶어 อะไรเงี้ย ไม่มีวรรณยุกต์เสียงสูงเสียงต่ำ มันจะเป็นลื่นๆไป 보고 싶어요 보고 싶어요 เห็นปะ มันจะลื่นๆไปเป็นกลางๆ แต่มันจะมีการเน้นสูงบ้างเล็กน้อย เป็นที่ที่คุณก็ค่อยๆฟังบ่อยๆ แล้วคุณจะจับทางได้ เช่นประโยคนี้ 보고 싶어 보고 싶어요 보고 싶어요 อันนี้มันจะเน้น go ship ใช่ไหม 보고 싶어요 보고 싶어요 เห็นปะ มันไม่ใช่ 보고 싶어요 อันนี้มันจะเป็น 보고 싶어요 보고 싶어요 เห็นปะ มันจะเน้นสูงบางที่เราก็ค่อยๆจำสำเนียงเขาไป โอเคไหม และภาษาเกาหลีเมื่อมันไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา มันจะมีตัวอักษรที่เป็นพยัญชนะเสียงสูงด้วยตัวของมันเอง เหมือนภาษาไทยคือมีอักษรกลางอักษรต่ำอักษรสูงใช่ไหม ภาษาเกาหลีมีอักษรสูงเสียงออกสูงๆหน่อย เช่นตัวนี้ขี้อึด ก็คือมันจะเป็นคอควายเสียงสูง เช่นเราพูดคำว่าคอโย คอโยแปลว่าใหญ่ คอโย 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 เห็นปะ มันจะคอ มันไม่ใช่คอ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปจำไปทีละตัว ตัวอักษรเกาหลีที่เป็นเสียงสูงมันจะมีกี่ตัวนะ เดี๋ยวกู 1 2 3 4 เสียงสูงๆหน่อยจะมีประมาณนี้ โอเคไหม เราก็ค่อยๆจำไป มันมีน้อยมาก มันมีน้อยมาก ต่างจากภาษาไทย ง่ายกว่าภาษาไทยเยอะ เข้าใจเนาะ สรุปอีกครั้งคือ ภาษาเกาหลีไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาเหมือนภาษาไทยกับภาษาจีน แต่ภาษาเกาหลีมีการเน้นเสียงสูงบางคำเป็นที่ๆไปเหมือนกับภาษาอังกฤษ เราก็ค่อยๆจำไป ฟังบ่อยๆ แล้วเราจะจับทางได้เอง ข้อ 5 นี่สำคัญมากและเป็นข้อที่หลายคนกุมขมับ ยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูบอกเลยว่ามันโคตรง่าย ครูเรียนภาษามาเยอะ ครูจับทางได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ครูจะบอกทางลัดง่ายๆให้กับคุณ อยากรู้เปล่า ข้อ 5 คือคำกริยาในภาษาเกาหลีจะเอาวางไว้ท้ายประโยค ฟังอีกครั้งคำกริยาในภาษาเกาหลีจะวางไว้ท้ายประโยค เช่น ภาษาเกาหลีคือครูพิมพ์ว่า KR นั่นคือ Korea Korean นะ Korean แปลว่าภาษาเกาหลี มันวางแบบนี้ subject ฉัน ข้าว กิน มันวางอย่างนี้ นี่คือประโยคภาษาเกาหลี ส่วนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ กับภาษาจีน ที่เราเรียนกันมา มันวางแบบนี้เอาภาษาไทยก็แล้วกัน th ฉัน กิน ข้าว นี่คือความแตกต่าง ภาษาเกาหลีนะ เช่น ฉัน ข้าว กิน เห็นปะมันเรียงสลับแบบนี้ ส่วนภาษาไทยนั้น ฉัน กิน ข้าว ฉัน จูบ ผัว เห็นปะฉัน กอด ผู้ชาย เห็นปะผู้ชาย กอด ฉัน เห็นปะนี่คือภาษาไทย <laughs> ทำไมตัวอย่างครูเท่น่ากลัวจัง อ่ะ ทีนี้มาดูภาษาเกาหลี ผู้ชาย ฉัน กอด สลับกัน ผู้ชาย ฉัน อะไรดี <laughs> ผู้ชายฉันรัก เห็นไหมมันสลับกัน สรุปง่ายๆก็คือภาษาเกาหลีคำกริยาวางไว้ท้ายสุด วางไว้หลังกรรม ส่วนความแตกต่างคือภาษาไทยคำกริยาวางไว้หน้ากรรมอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยค เอาฉันกินข้าวเนี่ยง่ายสุด ชอ แปลว่าฉัน ก็คือประธานคือ subject นึนเป็นตัวชี้เน้นประธาน เห็นไหมนี่คือความพิเศษ มีตัวชี้เน้นประธานด้วย พูดประธานลอยๆ ไม่ครบ มันต้องมีตัวชี้เน้นประธานด้วย นี่คือภาษาเกาหลี มันเป็นธรรมชาติของเขา ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ต่อมา 밥 แปลว่าข้าว 을 ตรงนี้เป็นตัวชี้เน้นกรรม เห็นปะมีตัวชี้เน้นประธานแล้วยังมีตัวชี้เน้นกรรมอีก นี่คือภาษาเกาหลี โอเคนะ เป็น밥 밥 ก็คือ object เป็นกรรม เป็นสิ่งที่ถูกกระทำ ต่อมา 먹어요 ก็คือ verb คือคำกริยานั่นเอง แปลว่ากิน ดังนั้นประโยคนี้แปลว่าฉันกินข้าว เราจะพูด저는 밥을 먹어요 เห็นไหมเราจะพูดแบบนี้ โอเคไหม อันนี้คือการเรียงคำของภาษาเกาหลี เข้าใจไหม ง่ายไหม ง่ายไหม พอ get ไหม ใครเห็นภาพ ใครพอนึก ใคร get ใครเข้าใจแล้วพิมพ์หน่อยว่า get และครูแถมให้เป็นข้อ 6 ละกัน เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าภาษาเกาหลีมีตัวชี้เน้นประธาน มีตัวชี้เน้นกรรม มีตัวชี้เน้นสถานที่ คำเหล่านี้สามารถละทิ้งได้ในกรณีพูดในชีวิตประจำวันหรือไม่เป็นทางการ โอเคไหม สามารถละได้ไม่ต้องพูดก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดตลอด ไม่จำเป็นเอามาใช้ตลอด เรามาพูดเรามาใช้บ่อยๆ มาเจอบ่อยๆเหมือนครู เราก็จะรู้เองว่าอ๋อแบบนี้ละได้ละได้ละได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างครูพูดกับเพื่อนๆในชีวิตประจำวัน เราขี้เกียจพูดยาวๆเต็มๆ เราก็จะชอบละตัวชี้เน้นประธาน ละกรรม เช่นอะไรเช่น นาก็แปลว่าฉัน 나는 삼겹살 삼겹살รู้จักไหม 삼겹살แปลว่าหมูย่างเกาหลีอ่ะ 삼겹살 나는 삼겹살을 좋아해แปลว่าฉันชอบหมูย่างเกาหลี อันเนี้ยไม่ค่อยพูดในชีวิตประจำวัน ถ้าชีวิตประจำวันเราจะละประธานละตัวชี้เน้นประธานออก ตัด는ออก ละตัวชี้เน้นกรรมออก ตัด을ออก ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราชอบพูดสั้นๆแบบนี้ก็คือ 나 삼겹살 좋아해 나 삼겹살 좋아해 เห็นปะเราจะพูดสั้นๆแบบนี้ได้เลย สรุปทั้งหมดทั้งมวลคือ ตัวชี้เน้นประธาน ตัวชี้เน้นกรรม ตัวชี้เน้นสถานที่ และตัวชี้เน้นอื่นๆ สามารถละได้ในกรณีที่เป็นภาษาพูดเป็นภาษาไม่ทางการ โอเคไหม นี่แหละ อันนี้เป็นข้อ 6 ให้กับพวกเรา ประมาณนี้ โอเคนะ นาแปลว่าฉันเป็นภาษาไม่ทางการ ชอแปลว่าผม แปลว่าดิฉันเป็นภาษาทางการ 삼겹살หมูย่างเกาหลี 좋아해 좋아해แปลว่าชอบ